สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู ไมตี้ โดนหน้ามาครับผม โดนหน้ามาแต่ว่าเขาบอกว่าเครื่องดีติดได้อะไรก็ดีหมดครับผม เจ้าของรถหัวแตก <laughs> เจ้าของรถหัวแตกครับ นี่ดูครับน้องชายผมเอามาส่งแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าเครื่องจะเป็นยังไงนะครับตอนที่ผมไปซื้อ ไม่ใช่ตอนที่ผมไปซื้อนะตอนที่เขาส่งรูปมาให้อ่ะ เขาส่งรูปมาให้ผมไม่เห็นรถด้วยซ้ำนะครับคันนี้ผมเห็นแค่ทางรูป ที่เขาส่งมาให้ทางโทรศัพท์พอเขาส่งมาให้ผมก็ ตกลงซื้อครับผมเขาการันตีว่า เครื่องดีอะไรดีเดี๋ยวผมก็เพิ่งเห็นตัวจริงนะเนี่ยตอนที่น้องชายมาส่งผมก็ส่ง ตำแหน่งที่อยู่ส่งรูปส่งเบอร์โทรศัพท์ให้น้องชายไปย้ายให้เลย แล้วก็ จะมาดูกันว่าเครื่องจะเป็นยังไงสภาพอะไรแบบไหนนะฮะเดี๋ยวให้ช่างบังสตาร์ทดูนี่ครับสภาพแบบนี้ผมก็ซื้อนะครับเพราะว่าผมซื้อมาผมมาแยกเครื่องอยู่แล้วผมจะชอบรถแบบนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะรถแบบนี้เครื่องมันจะดีครับ เครื่องมันดีครับรถแบบนี้เครื่องจะไม่หลวมไม่อะไรอ่ะน้อย น้อยมากที่เครื่องจะหลวมเปอร์เซ็นต์เครื่องดีน่ะสูงนะฮะตัวนี้เป็น Toyota Mighty 4 ประตูนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าปีไหนมันต้องดูรถก่อนแต่ดูกระจกแล้วผมว่าปีน่าจะสูงครับ ปีน่าจะสูงใช้ได้เลยเนี่ยน้องชายมาถึงแล้วครับก็โดนมาช่วงนี้ครับช่วงนี้นิดหน่อย นิดหน่อยถึงมาก <laughs> น่าจะชนกับเสาหรือชนอะไรเนี่ย แบบนี้ผมซื้อนะเพราะว่าแบบนี้ไม่ได้เอามาขายเป็นคันนะครับเพราะว่าแบบนี้ผมไม่ได้ขายเป็นคันน่ะผมไม่ทำรถขายผมซื้อรถมาประมูลรถมาแล้วผมมาขายตามสภาพถ้าให้ผมทำรถขายมันทำไม่ไหวครับแล้วก็ผมไม่ทำมันต้นทุนมันเยอะ ต้นทุนมันเยอะครับ เนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเอารถลงแล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทดูกันครับผมมาครับ ลงรถละ สภาพแบบนี้ผมก็ซื้อเข้านะครับแต่ว่าถ้ามันเละมันอะไรจริงๆผมก็ไม่ซื้อครับแต่สภาพแค่นี้ผมซื้อครับ เนี่ยสภาพแค่นี้ผมซื้อเข้าครับ ก็เจ้าของเขาน่าจะเอาไปจอดไว้นานแล้วแหละเดี๋ยวจะให้ช่างบังตัดช่วงกระจังหน้าแล้วดึงออกแล้วก็สตาร์ทดูนะครับว่าเสียงเครื่องมันจะเป็นยังไง นี่ครับช่างบังชอบรถลักษณะนี้ครับ ใช่ไหมช่างบัง
ใช่ครับผม ปั้นแต่ง
ตัดช่วงหน้าแล้วดึงแล้วก็ ดึงออกครับดึงช่วงหน้าออกเสร็จปุ๊บแล้วก็จะสตาร์ทเครื่องดูครับว่าเครื่องจะเป็นอย่างไรนะฮะ ว่าเครื่องจะขนาดไหนครับเดี๋ยวเรามาดูกันแต่เท่าที่ดูเบื้องต้นเครื่องสวยนะเครื่องงามว่ะบัง เครื่องงามงาม
เอลบอ
ฮะ
เอลบอ
บอตัวนี้ไหน 2L แล้ว
มันเป็นตัวโกงเหรอ
เครื่องงามงามวะ แมนมันเป็นตัวโป่งหน้าโป่งหลังปีเกิดน่าจะสูงอยู่ตัวนี้น่าจะปี 40 ขึ้นนะช่างบังใช่ไหม
ใช่ครับผมตัวโกงนะ
น่าจะ 40 ขึ้นนะครับตัวนี้ ลงแล้วครับ
เรียกว่าตาติง
ลงแล้ว 40 ขึ้นแล้วครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า 40 หรือ 41
ไม่ได้คัดเกียร์เลย
คัดเกียร์อยู่บ่
ดีมือเลย
มันคือจิบไหล ลองดูดิ
เบรกมือบุนั่นนั่นลองกัน
ดูกันไปเรื่อยๆครับสาดยาวกันไปครับ แล้วผมมีคามิโอคันหนึ่ง เดี๋ยวจะซื้อเข้าวันนี้แหละครับเดี๋ยวผมทำคอนเทนต์ให้ดู มีคามิโอคันหนึ่งเขาจะเอามาส่งวันนี้นะครับ มาแล้วครับ ไหลลื่นลื่นไหล เจ้าของรถหัวแตกบ่เบิร์ด เจ้าของรถหัวแตก <laughs> น้องชายผมบอกว่าเจ้าของรถหัวแตกนะ <laughs> ในหน้าส่งมาให้เจ้าของรถหัวแตกครับคันนี้ ก็น่าจะโดนกระแทกฝั่งนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงรถจะเป็นยังไง บังเดี๋ยวยู่เอาท้ายเขาเลยเด้อ
ครับอยู่กับช่องนี้หรอกเพราะว่า
เดี๋ยวให้ช่างบังเอาเก็บช่องนี้แล้วเรามาดู ช่างบังสตาร์ทกันนะครับ เดี๋ยวช่างบังจะใช้โฟล์คลิฟต์ดึงข้างหน้าเนาะดึงข้างหน้าออกมา เนี่ยครับใช้โฟล์คลิฟต์ดึงแล้วครับ ใช้โฟล์คลิฟต์ดึงข้างหน้าแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกมาแล้วโอเค ขยับมาแล้วครับ เนี่ยใบพัดหมุนได้แล้วมั้งเนี่ย ใบพัดมันแตกช่างบังถอดหม้อน้ำถอดพัดลมออกนะ เดี๋ยวให้ช่างบังถอดเสร็จปุ๊บเรามาสตาร์ทแล้วเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับว่าจะเป็นอย่างไร
ทางมาแล้วตัวล่าง
ฝากระป๋อง power ไปใส่บัง
มันกระเด็นว่ะเดี๋ยวนี้ผมเปิดมาบ่เห็นหรอก
ฮะ
พอมีอยู่
หามาปิดไว้ได้เพราะว่ามันเป็นชุด power ตัวนี้เป็น power แท้โรงงานนะเนี่ยผมเปิดดูเล่มแล้วผมนึกว่า40ที่ไหนได้39ครับ <laughs> น่าจะเป็นตัวโป่งตัวแรกครับโอ้ มีเครื่องมือหาทำมาหากินด้วยบาง ไปเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เนี่ย <laughs> แนวสันตอกพี่น้องแนวสันตอกหาหนู <laughs> เดี๋ยวช่างบางไปเก็บไว้ครับโอเคเดี๋ยวช่างบางดึงเสร็จนะ
ลงล่าง
เดี๋ยวช่างบางดึงเสร็จแล้วเรามาสตาร์ทฟังกันว่าเสียงจะเป็นอย่างไรครับผม โอเคครับดึงออกเสร็จเรียบร้อย ต่อระบบไฟเรียบร้อยช่างทอนเติมน้ำแล้วครับ ช่างอัดลองแบบไม่ต้องเผาดิไม่ต้องเผาลองแบบไม่ต้องเผาก่อน ลองดิ ติดไหม โอ้โหติดง่ายเถอะ โอ้โห เดี๋ยวไปถอดเซรีนอยมันแม่เนาะ เอาดีๆ โอ้ติดง่ายมากครับ อ้าวรู้เรื่องครับแบบนี้ น้ำเป็นไงช่างทอน ฟุบฟุบ เรียบร้อยครับ เข้าท่าเว้ย นี่แหละครับที่ผมบอกว่าผมชอบรถแบบนี้เพราะอะไรครับเครื่องมันดีครับเห็นไหมครับ ช่างอาร์ตเดินไปหมุนพวงมาลัยดิเป็นไง แต่ว่าจี้ตรงในพวงมาลัยบล็อกบ่ บล็อกบ่นิ่มบ่ โอ้นิ่มมากครับ โอเครู้เรื่องครับแบบนี้ พอแล้วช่างทอนดับ เดี๋ยว ดูดิ เป็นไง ช่างอาร์ตเปิดดีครับ แต่ว่ามันต้องมีหน่อยละ ไม่มีครับ แจ๋วครับแบบนี้ รู้เรื่องครับ โอเค โอเคครับ รู้เรื่องโอเคช่างทอนพอแล้ว เรียบร้อยครับสำหรับ4ประตูตัวนี้นะฮะ เครื่องถือว่าโอเคนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ครับ ถือว่าใช้ได้เลยเครื่อง โอเคเดี๋ยว FC ทางช่องเราใครสนใจเครื่องสนใจกระปุกพวงมาลัย power สนใจอะไรตัวไหนทักมาหาผมนะครับ ก็ถอดทุกชิ้นอะ เดี๋ยวจะติดไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวช่างทอนยกไปเก็บแล้วก็ เอาฝากระโปรงครอบไว้ด้วยเดี๋ยวน้ำเข้า แล้วก็หาอะไรปิดไอดีไว้ หาอะไรอุดไอดีไว้หน่อย รู้เรื่องครับแบบนี้โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเนี่ยคันนี้เขาเอามาส่งแล้ว เดี๋ยวทำเป็นคอนเทนต์เดี๋ยว จบจากนี้ทำคอนเทนต์ต่อไปอ่ะโอเคครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 นะครับ ID Line ผมนะตัว B กับตัว T 8513 ย้ำ BT 8513 นะครับสนใจอะไรตัวไหนทักผมมานะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ